สวัสดีค่ะแอนนุ้ยนะคะ นี่ เหมือนอยู่บนสวรรค์แท้ๆเลยค่ะ ตื่นเช้ามาแอนนุ้ยก็มีความสุขมากๆนะคะ ช่วงนี้อ่าแอนนุ้ยก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำอ่าวิดีโอนะคะ มาอัปเดตนะคะ วันนี้วันที่สามตุลาคมนะคะ วันที่หนึ่ง ตุลาคมเนี่ยก็คือเป็นวันที่เหมือนกับ เอ่อ deadline นะคะ เกี่ยวกับเรื่องว่าทรัมป์เนี่ยจะ shutdown นะคะ shutdown ก็คือปิดนะคะ ปิดหน่วยงานบางอย่างที่ไม่ได้อ่าไม่มี อ่าเหมือนกับว่า เป็นหน่วยงานที่แอบแฝงอยู่นะคะ ทีนี้ถ้าเขาปิดเนี่ยก็คือ เขาก็จะไม่ได้เงิน อ่าสนับสนุนจากรัฐบาลเนาะ ก็คืออ่าก็คือฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละค่ะไม่เขาไม่ทำตาม ก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเล่นเกมกันอะแล้วทีนี้ทรัมป์ก็ เหมือนกับว่าอ่า set up ก็คือก็คือแบบ คล้ายๆว่าทรัมป์เนี่ยวางแผนที่จะให้ตัวเขาเองนั่นแหละ ปิดตัวเขาเองนะคะ พอปิดแล้วเขาก็จะไม่มีเงิน เมื่อไม่มีเงิน อ่าระบบมันก็จะล้มใช่ไหมคะ ก็คือแบบเงินที่ได้จาก การ คล้ายๆว่าอ่า หมุนเวียนเงินเนี่ยคือเอาเงินออกไปใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่อ่า ในช่วงสิบวันเนี่ยเขาก็จะ อ่าปิด ก็คือ shutdown นะ ก็คือแอนนุ้ยก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะคะ แอนนุ้ยสนใจในเรื่องของการ อ่าเรื่องของอ่า ยานอวกาศ ยานแม่นะคะ ก็คืออ่าแอนนุ้ยก็ทราบมาว่า ยานอวกาศ ทั้งหมดเนี่ยมีเจ็ดลำนะคะ ที่เป็นขบวนแห่มา ก็คือแห่มาในท้องฟ้าเลยอะ่ะ แล้วที่อันอันที่อ่าเด่นที่สุดก็คือที่เขากำลังพูดถึงเนี่ย ตรงนี้นะคะที่เราควรจะสนใจ ก็คือถ้าเราสนใจเรื่องนอกกาย อันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทำให้เราไขว้เขวนะคะ แต่ว่าเรื่องยานอวกาศเนี่ย เราจะได้รับพลังงาน ถ้าเราพูดถึงนะคะ เราก็จะส่งพลังงานให้เขาด้วย แล้วก็ให้คนอื่นได้รู้ด้วยเนาะ อ่าแล้วอ่าที่ที่นุ้ยพูดถึงเนี่ยก็คือยานอันหนึ่งที่ที่นุ้ยเคยพูดไปแล้วนะคะ สามอายนะคะสามอายก็คือสามตานั่นเองก็คือตาที่สามนั่นเองนะคะ ถ้า ถ้าสมมุติว่าอ่าเราจะให้ความหมายจริงๆ เออนุ้ยก็ชอบต้นไม้ดอกไม้ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีนะคะ ก็คือแบบโอเคอนุ้ยก็จะยืนตรงนี้นะคะ อ่า ก็คืออ่ายานอวกาศ สาม I Atlas เนี่ยก็คือแบบ three eyes ก็คือแบบอ่าสามตานั่นเอง ตาตาที่สามก็คือตาที่สามของเรานั่นเอง เขามาช่วยเปิดตาที่สามของเรานะคะ ส่งพลังงานมายังโลกแล้วก็ <coughs> อ่าแล้วก็จะไปที่ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นคู่แฝดของโลกของเรานะคะอ่ากลุ่มดาวกลุ่มกลุ่มอ่า being ที่ในอ่าในในขบวนเนี่ยเจ็ดทั้งเจ็ดลำเนี่ยนะคะ ก็ส่งพลังงานมาให้เราให้เราตื่นอ่าหลายอย่างมากเลยนะคะ ก็คือแบบถ้าเราฝึกเราก็จะได้รับพลังงานนะคะ แล้วเราก็อนุญาตให้พลังงานเข้ามาเราก็จะได้รับ แล้วอ่าเขาก็จะไปอยู่ในในอ่าระบบอยู่ใกล้ๆดวงอาทิตย์นะคะ เพราะว่าดวงอาทิตย์น่ะก็จะส่งพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้ามาที่โลกเรื่อยๆนะคะ สูงขึ้นสูงขึ้นอ่าสูงขึ้นนะคะ จนอ่าคือช่วงช่วงเดือนตุลาเนี่ยจะสูงขึ้นเยอะเลย แล้วก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปีหน้านะคะ ปีหน้าเนี่ยอาจจะอ่าเป็นช่วงที่อ่าตาที่สามของแต่ละคนเปิดก็ได้นะคะ ถ้าเราเตรียมตัวนะคะอ่ากลุ่ม being กลุ่มดาวไลรานะคะที่ที่เขาเป็นเหมือนกับว่าเป็น being ที่เก่าแก่ที่สุดอ่าก็คือเหมือนกับเป็นระดับปรมาจารย์นะคะ คือแบบอ่าคล้ายๆว่าอ่าพวกเราเนี่ยก็มาจากแต่ละที่นะคะไม่ไม่เหมือนกันอ่าในที่สุดเราก็จะจำได้นะคะ แต่ว่าคือถ้าตาที่สามเปิดเนี่ยเขาก็จะสอนให้เราเรียนรู้นะคะ เขาก็จะสอนให้เราอ่าจำได้ว่างั้นเถอะอ่าก็แอนนุ้ยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราอ่าควรจะฝึก ถ้าเราอยากที่จะอัปเกรด ดี เอ็น เอ ของเราเราก็ต้องฝึกนะคะ ฝึกอ่าปล่อยวางข่าวนอกภายนอก แล้วก็ฝึกสนใจความคิดของตัวเอง ซึ่งแอนนุ้ยอ่ะอ่าทำมาแล้วนะคะสองปีสามปีแอนนุ้ยก็รู้เลยค่ะว่าตื่นมาแล้วแอนนุ้ยก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่น ไม่ได้คิดถึงเรื่องเรื่องเอ่อกลุ้มใจอะไรเลย แล้วก็คือสมองปลอดโปร่งคิดถึงแต่เรื่องเราอ่ะเรามีความสุขมาก ความสุข จะทำให้เรา อ่า มีพลังงานสูงขึ้นนะคะ ความสุขแล้วก็ความรักนะคะ แล้วก็ อ่า ความปรีเปรมเนี่ยจะทำให้ร่างกายเรามีพลังงานสูงขึ้น ถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะ อยู่ในช่วงที่ อ่า ถ้าเกิดเรามีปัญหาเราก็แก้ไขได้ค่ะ คือ คือช่วง อ่า คือทุกอย่างบนโลกมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ราบรื่นนะคะ มี ถ้าเรามีปัญหาเนี่ย เราสามารถออกมาได้ เราสามารถกลับไปอยู่ใน ภาวะปัจจุบันได้เนี่ย เราก็จะ เอ่อ เหมือนกับว่า เพิ่มพลังงานในตัวเราให้สูงขึ้น เราเรียนรู้ไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ อ่า นุ้ยก็ อ่า อยากจะขอบคุณคุณพี่ พี่วันนะคะ เมื่อ เมื่อเสาร์ที่แล้วเนี่ย พี่วันแนะนำให้ฟัง คลิปในช่องช่องหนึ่ง นุ้ยก็ เอ่อ แชร์ไปใน ไลน์ นะคะ แชร์ไปใน Facebook ด้วย คือดีมากเลยฟังแล้วก็เหมือนตอกย้ำ ให้เรา เอ่อ confirm ว่าเราเนี่ยมาถูกทางนะคะ ทุกอย่างที่อาจารย์ครูที่ในกลุ่มพูดนะคะ ดีมากๆค่ะ คือ คือตอนที่เราเติบโตมาเนี่ย เราไปวัดเราอยากจะฟังแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอเราไปวัดเนี่ยเราไม่รู้ฟังอะไร เราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ อนุ้ยก็เลยไม่ ไม่ค่อยชอบ ไปวัดเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยฟังในคลิปของอาจารย์ช่องนี้นะคะ คือฟังแล้วเพลินนะคะ อาจารย์ก็สอนหลายอย่างนะคะ ล่าสุดอนุ้ยก็ ฟังเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าคือระดับการตื่นรู้แล้วก็ระดับ เข้ามา เข้าสู่ตัวตนเดิมของเรานะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มา นำทุกข์มาให้เราเนี่ยแสดงว่า คนนั้นนะเขาคือกระจกส่องเรานะคะ เราจะต้องมีการเยียวยาภายในของเรานะคะ ให้ขอบคุณ ให้ขอบคุณนะคะ คนที่ คนที่เข้ามาทำให้เราทุกข์ คนที่มาโกงเงินเรา คนที่มาต่อว่าเรานะคะ เราเนี่ยเราจะต้อง อ่าส่อง กระจกดู สิว่ามันสะท้อนอะไรให้เรานะคะ การที่เรา ต้องการเงิน เงินก็เหมือนของเล่น เด็กนะคะ เราเนี่ยเด็กอ่ะคือ พวกเราที่ยังไม่ตื่นน่ะ เราเนี่ยเล่นของ แย่งกันแบบเหมือนเด็กๆอายุสองขวบ ถ้าเราตื่นแล้วเราก็เป็นเป็นเหมือนผู้ใหญ่ เราก็จะมองอยู่มองข้างคล้ายๆว่าเออมองอยู่รอบนอกว่าเออไอเด็กพวกนี้มันแย่งของอะไรกันอะไรเงี้ยนะคะ มันตลกนะคะ มันตลกมาก คือเวลาเราตื่นเนี่ย เราคือผู้สังเกตการณ์นะคะ ก็คืออนุ้ยก็เคยบอกนะคะว่า อ่า ถ้าเราสังเกตความคิดเรา เราสังเกตพฤติกรรมเรา นี่คือตัวตนจริงๆของเรานะคะ ตัวตนจริงๆของเราเนี่ยก็คือการ อ่า จิตวิญญาณของเรานะคะ จิตวิญญาณของเรานะคะ ที่สังเกตการความประพฤติของเรา ความประพฤติเนี่ย หรือว่าความคิดเนี่ย มันเป็นตรรกะนะคะ ถ้าเราใช้หัวใจเนี่ยก็คือ ก็คืออ่าอ่าการที่เราถึงเข้าถึง อ่า ตัวตนที่แท้จริงของเรา ความจริง ถ้าเราใช้หัวใจตัดสินนะคะ โอเคค่ะแอนนุ้ยอ่า ชอบตรงนี้มากๆเลยแอนนุ้ยก็จะมายืนตรงนี้ทุกวันนะคะ แบบช่วงนี้ดอกไม้ ดอกไม้เยอะมาก โอเคแอนนุ้ยก็จะเดินไปอีกพุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้อ่า ใกล้เข้าหน้า ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เดือนตุลา นี่ตรงนี้ คือหญ้าเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยรดน้ำเท่าไหร่นะคะ แต่ต้นแต่ดอกไม้เนี่ย จะ ออกมาสวยมากนะคะ เห็นที่เมืองไทยคนก็ปลูกเยอะนะคะ อันนี้ นี่สวยนะคะ แล้วก็ นู่นอีก หลายพุ่มเลย โอเคค่ะ นุ้ยก็บอกลาแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ฝึกสมาธินะคะ ฝึกปล่อยวาง อ่าอ่าช่วง วันที่ห้าที่หกนะคะ นุ้ยว่าจะทำ อ่า ทำ fasting นะคะ ก็คืออดอาหารนะคะ เราจะไม่ ไม่กินอาหาร ถ้าใครสนใจอยากจะทำนะคะ นุ้ยก็ชวนมาทำนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เป็นอ่า อ่า อ่า พระจันทร์เต็มดวงนะคะ พระจันทร์เต็มดวงพลังงานจะสูงมาก เราออกไปอาบ อาบแสงจันทร์นะคะ เดิน อาบแสงจันทร์สักสิบนาทีอยู่นั่งข้างนอกทำสมาธิข้างนอกก็ได้ อันแบบนี้จะดีมากเลยนะคะ ถ้าทำได้นะคะ แล้วเราก็ฝึก สมาธิ อดอาหาร เพราะว่าจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเข้าถึง คือคือชะล้างสารพิษต่างๆชะล้าง อะไรต่างๆที่ ดีท็อกออกไปนะคะ ที่ไม่ไม่สนับสนุนพลังงานของเรานะคะ โอเคค่ะอันอันนี้ก็ชวนทุกคนมานะคะทำสมาธิแล้วก็อดอาหารนะคะ ถ้าเกิดทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ยังดีนะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ